สวัสดีครับ <coughs> ก็มาอยู่ผม Extreme Cast Gaming เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟรุ่นน้องผมนั่นเอง ไม่ต้องแปลกใจนะผมก็ลงมาภาพสวย มันก็อาจจะนูนๆหน่อยครับ โอเค frame rate มันตกอ่ะ ไปดูที่แจกของอะไรครับ โอเค เดี๋ยวผมปรับเป็น game mode 0กัน ความสมจริง นี่ก็ที่แจกของครับ ทุกเซิร์ฟมีอยู่แล้วแหละ ยังเป็นไม้สนครับ ไม้โอ๊ก มีครบครับ ไม้หมดครับ หิน นะครับ ดูตามนะครับ มีหมดเลย อันนี้ก็ได้แจกชุด diamond นะครับ โอเค นี่ก็เป็นพวกอุปกรณ์คนนะ โอเค เอ๊ะ ภาพแปลกๆ ไม่เป็นไรครับ เนี่ยครับ ตามนี้เลย ผมก็ กด สมุดเติมเงินได้คลิกแล้วก็วางมานี่นะครับ เราก็สามารถเติมกันได้นะครับ นี่ก็คือ 50 to Super Member ถาวร อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้ นะ เดี๋ยวลองถามน้องผมเอง รุ่นน้องผมเอง โอเค อันนี้ก็ 160 บินได้ถาวรครับ จูเนียร์ก็จะเป็นคล้ายๆ VIP คล้ายๆ Super VIP ครับ อันนี้ก็เป็นตำรวจครับ สังเกตนะครับ ถาวร ถาวรครับ อันนี้ก็เติมได้ อันนี้เติมพวกของที่เอาไปแลกของเทพๆครับ โอเค นี่ครับ นี่ครับ Protect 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 ก็มี 20 คูณ 20 30 คูณ 30 แล้วก็ 50 คูณ 50 นะครับ โอเค มีกรง monster ครับ 50 ทูได้ 2 กรงกันเลยทีเดียว วิธีซื้อบัตรง่ายๆอยู่แล้ว รู้อยู่แล้ว อันนี้วิธีเติมเงินอย่างแรกก็เติมเงินที่ web ครับ web ก็จะอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description นะครับ โอเค เติมที่2ก็เรียกแอดมินครับ เอาสมุดใส่ ให้เอาสมุดให้แอดมินครับ เติมเอาเขียนบัตรใส่สมุดครับ โอเค เราวาร์ปกลับกันเลย เดี๋ยวเราไปดูไหนดีวะ มาฟรี EXP ครับ น่าจะสวยอยู่ครับ โอเค นี่ก็เป็น เนี่ยครับ เราจะกดลงไม่ได้ครับ เพราะเดี๋ยวแม่งแหลก อันนี้ก็ได้ 30 วิได้เก้า <coughs> ได้ตั้งเยอะครับ ได้ประมาณ โห <coughs> เกือบ 60 กว่าเวลอะครับ โอเค แล้วเราก็ไปต่อเลยครับ ดูเสร็จแล้วมา ต่อไปเราไปดูมินิเกมกันดีกว่า มา ฝั่งนู้นอ้อไปดู warp zone ก่อนครับ เนี่ยจะสวยเลย ถ้าใครเข้ามาครั้งแรกก็จะสามารถรับ protect 1ก้อนได้ครับ แต่ผมรับไปแล้ว อันนี้ก็บัตรเงินสดครับ โอ้รออีกทั้ง 115 วันครับ เอามาแลกพวกของเทพได้ครับ อย่างอันนี้ครับ ซึ่งเรามี RPG item นะครับ อันนี้ชาร์จธรรมดา อันนี้วิ่งเร็วครับ ใส่แล้ววิ่งเร็ว อันนี้เป็นปืน K17 Desert Eagle ครับ โอเค คลิกเข้า warp ความเร็วสูง คลิกเลยครับ นี่ครับ เต็มเลย มีลิฟต์ด้วยครับ สามวิธีใช้ โอ้ จ้าซะเหลือเกิน แป๊บหนึ่ง มองไม่เห็น อ้าว อ๋อ นี่ shooter ครับ อันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแสงลงหน่อย ก็ยังไม่เห็นอยู่ดีครับ อันนี้ให้ผมเดานะ แป๊บนึงนะ <laughs> นี่ไว้ก่อนแล้วกันครับ อันนี้ก็เหมือนที่เก็บตังค์ครับ อันนี้ PVP อันนี้ผมขอปรับไอ้นี่เลย ไบเน็ต โอเค ก็ยังจ้าอยู่ดีครับ ไม่เป็นไร งั้นผมขออนุญาตบินหน่อยแล้วกัน ไม่ไหวจริง ชันไหมอะ อ๋อ อันนี้หาแร่ครับ อันนี้เป็น อันนี้ก็หาเงินครับ อันนี้ PVP อันนี้เป็นเหมือนใช้ยิงธนู ยิงครับ ธนูสู้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เพราะแม่ง อ่ะฮะ ไม่เป็นไร นี่กฎของเซิร์ฟ อันนี้ซื้อ protect ครับ อันนี้ก็ build home ที่สร้างบ้าน2 อันนี้ก็ที่สร้างบ้านเหมือนกัน ไอ้ไม่ใช่ อันนี้ผมไม่แน่ใจ อ๋อ สร้างบ้านเหมือนกัน โอเค ลงมาเลย อันนี้ก็ซื้อปืนได้ครับ ATM Shop RPG Item Event Box อันนี้เป็นพวก Event นะครับ จัดทุกวันอาทิตย์ อันนี้เป็น quest ครับ มีเยอะแยะ เดี๋ยวผมพาไปทีหนึ่งใน part ต่อไปครับ ดูแต่ละ warp อันนี้ก็เลขแอดมินครับ คลิก <laughs> สามารถแลกได้แล้ว แลกของ โอเค นี่ยังไม่มีนะ มาขึ้นไปดูชั้น2กัน คลิกปุ๊บครับ call ใช้ลิฟต์เนี่ยครับ รอ กดครับ เฮ้ย ใช่ แป๊บนึงนะ ขึ้นครับ เอ้า กำ โทษครับน้อง จะทำให้ใหม่ <laughs> เอากรรม ขออภัยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมมาทำ <laughs> โอเค เกมโหมดศูนย์ไปเลยกัน ใช้ไม่ได้เลยเรา ทำของน้องพังหมด อ้าว เอาแล้วนะ เดี๋ยวผมทำ ขออนุญาตตัด part แป๊บนึงครับ <laughs> เกิดความผิดพลาดแป๊บหนึ่ง โอเค เรามาต่อเลยนะครับ หลังจากที่แก้ปัญหาขึ้นมาแล้วครับ อันนี้เป็นลิฟต์ครับ โอเค ปึ๊บ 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 ลงครับ ลง อ๋อ เดี๋ยวพาดู warp ก่อนดีกว่า มา นี่ก็เป็น spawner mob ครับ อ่าฮะ เหมือนไปฆ่า อันนี้ฆ่า witch ตกปลาครับ ซื้อยศใช้เงิน อ๋อ มีนี่เลยครับ โอเค งั้นปะ เรามาโชว์ลงเลย <coughs> ลงได้ไหมวะ อ๋อ แป๊บนึงครับ ต้องกด เฮ้ย กดดิ เลขหนึ่ง เออ แล้วไงต่อครับ เกมบอร์ดสองกัน โอเคครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค มา อ๋อ กลับไม่ได้ครับ ทับ spawn เลย ไปดูมินิเกมกัน เดี๋ยวผมจะมาเล่นมินิเกมให้ดูใน part ต่อไปอีกนะครับ โอเค ก็จะมีมินิเกมต่างๆให้เราเลือกเล่นกัน นะ มี TNT Run ครับ คงรู้อยู่แล้ว Paintball อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ How to play นี่ TNT Tag อันนี้ INF ไม่แน่ใจครับ อันนี้ก็เป็นสุ่มทีม อันนี้ก็ Paint ไวครับ อันนี้ Build My T ผมก็ไม่รู้นะ งั้นเดี๋ยวเราก็ขอจบ part แค่นี้กันนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้เย่ปึ๊บ